สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะในสองคลิปนี้ คลิปนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปก่อนหน้าไปนะ ที่ ผมเปลี่ยน หลอด LED นะครับ ไฟเลี้ยวนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างหน้าด้วยนะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยวมันจะกระพริบเร็วนะครับ นี่นะครับ มันจะกระพริบเร็วอย่างนี้นะครับ ซึ่งบางคนถ้าชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวส่วนตัวผมไม่ชอบนะ ผมจะให้มันกระพริบปกตินะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะแก้ไขมันได้มี2วิธีนะครับ คือใช้ แฟลชเชอร์รีเลย์แต่งนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวต้านทานนะครับคอมนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะใช้ตัว แฟลชเชอร์รีเลย์นะ ก็วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็เราถอดตัวนี้ออกมานะ ช่องเก็บของนะครับ ช่องเล็กตรงนี้นะ บีบนะครับ แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาหน่อย มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเห็นตรงนี้ รีเลย์ผมนะ ผมก็จะย้ายมาตรงนี้ ผมใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะ ที่ผมแนะนำไปคลิปก่อนนะ นี่นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราถอดของเดิมออกนะครับ ลงมือเข้าไปนะครับ มันจะมีจุดให้บีบนะ บีบออกมาเลย นี่นะ ของเดิมนะครับ ของเดิมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ จะไม่มีตัว ปรับค่านะครับ แต่เดี๋ยวตัวใหม่เราจะมีตัวปรับค่านะครับ ถอดออกมานะ ต่อไปก็นำตัวใหม่มานะครับ นี่คือตัวใหม่แล้วนะ ตัวใหม่นะครับ สังเกตนะ มันจะมีตัวปรับค่านะครับ ก็คือวอลลุ่มนะ ตรงนี้ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ใส่แทนเข้าไปนะ เรียบร้อยนะครับ ใส่แทนเข้าไปแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวก็มาลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะก็ ปรับให้มันกระพริบปกตินะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่ผมตั้งไว้ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาแนะนำให้นะครับ การเปลี่ยนรีเลย์ไฟแต่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ของแต่งนะครับจะโมมาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้โมให้มันเร็วขนาดจนที่ว่า กระพริบแบบ แทบไม่เห็นแสงนะครับ อันนี้ก็โมมาให้พอแบบ ได้ใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยาก ให้มันกระพริบเร็วนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็โมได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องไป ลดค่าเพิ่มค่าเอานะครับ แต่ของผม ใช้ประมาณนี้ผมถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรมารอติดตามนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ